ง ขี่กวางทองที่โอเวียนรอบขอบจักรวาลอยู่สถานทิศปัจจิมรุ่งโรกธาตุ ข้าพเจ้าขอเชิญเทวราชรับวรามิตร ธูปเทียนดอกไม้วิจิตรแต่งตระการของข้าวหวานครบถ้วนล้วนแต่อร่อยรส ซึ่งผู้เกิดในวันพฤหัสบดีปรากฏนามตามแต่งสังเวย พระเสวยเสร็จสำราญแล้วขอเชิญพระแก้วแก่นทวีปรีบเข้าเสวยอายุผู้เกิดในวันพฤหัสบดี อย่าช้านานจงบันดาลสุขสวัสดิ์แก่ผู้เกิดในวันพฤหัสบดีอย่าโรยร่วงพวงศัตรูผู้คิดลายเล่งพินาศ โรคภัยอุบาทอย่าย่ำยีพูดผีปีศาจและดาวร้าย อย่ารบกวนขอให้ผู้เกิดในวันพฤหัสบดีประสบ แต่ร่วนสิริมงคลเจริญผลคือราบอาบอิ่มใจ ปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จพระเดชผลทั้งเจนจงเจริญเกียรติยิ่งยงอายุยืน ให้สดชื่นดังสตมงคลแก้วลอยอยู่หลังชลาแผ้วผ่องน้ำเกษม โสธิเพลินหลันของชัยกราบนิมนต์พระคุณท่านสาธยาย
ขอบคุณพี่จงขอบคุณคำลาขอบคุณน้องวาวนะครับน้องวาว
ยานิ ท โพ ตานิสมา
นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อยู่ด้านบนก็ดีนะครับ
คตา นิภ มานิวายานิวะอัตต
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกท่านเลยนะครับที่อยู่
ลิเก
นะครับ
ตถาคตังเท
อยู่ฟังอยู่ร่วมกันเนาะ
วมโน
นะครับ อธิษฐานเอานะครับ
จัปปุจิตังพุทธังนามาสามสุวัติโหตุยานิทโพตานิสมาคตานิภมานิวายานิวะอัตต
ขอบคุณพ่อจรัญด้วยนะครับท่านขอบคุณนะครับ
ลิเกตถาคตังเท
ขอบคุณพี่สุนันท์ครับ
วมโน
ขอบคุณป้าถาปณีครับ
จัปปุจิตังธัมมังนามาสามสุวัติโห
ขอบคุณน้องวิครับ ขอบคุณคุณทีเดชครับ
ตุยานิทัโพตานิสมาคตานิภมานิวายานิวะอันตลิเอตถาคตังเทวมโนจัปปุจิตังสังฆังนามาสามสุวัติโห
ขอบคุณคุณพึ่งคร บ
ตุ ปัจจิมรัสมิมพระพุทธ คุณังปัจจิมรสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรสมิง ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นปีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เลื่อนเคราะห์เดือนขอให้กลายเคราะห์ปีขอให้หายเมื่อน้ำดำไฟ วิวัตใจเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ระหันตุ สุระหันตุ
วันพฤหัสวางลงต่อไปผู้เกิดวันศุกร์ยกบัตรประจำวันขึ้น วันศุกร์มีกำลังวัน 21 เทวราชาสุขเทโว นิลวันโนนิลวัติโก อุสภวานังกัตตวาจักวารานุยันโตอุตรติสายติโกวตังนามามิหัง สุขเทวะข้าแต่พระสุขเทวราช สีกายโอภาสน้ำเงินงามทรงอาภรณ์สีขามสะอาด ขี่โคอุปุสระอาเทียเวียนรอบขอบจักรวาล อยู่สถานทิศอุดรลุ่งโรกธาตุข้าขอเชิญเทวราช รับวรามิตรธูปเทียนดอกไม้วิจิตรแต่งตระการของข้าวานครบถ้วน ล้วนแต่อร่อยรสซึ่งผู้เกิดในวันศุกร์ปรากฏนามตามแต่งสังเวย พระเสวยเสร็จสำราญแล้วขอเชิญพระแก้วแก่นทวีป รีบเข้าเสวยอายุผู้เกิดในวันศุกร์อย่าช้านาน จงบันดาลสุขสวัสดิ์แก่